ມີຢູ່ຫຼາຍໆບ່ອນນະ ຫຼາຍໆແຂວງ ເລືອກຊື້ໄດ້ເນາະ ເປັດໄກ່ຈຸດໃຈກາງເມືອງ.ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າໆທຸກໆທ່ານທຸກໆຄົນກໍດີກໍຕ້ອງຂໍຂອບໃຈທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມແລະຕິດຕາມ Pailinsai ມາຕະຫຼອດ ຊຶ່ງຕອນນີ້ Pailinsai ກໍຢູ່ທີ່ເມືອງຄູນແຂວງຊຽງຂວາງນະ ຊຶ່ງຕອນນີ້ກໍຈະພາມາເລາະຊົມເບິ່ງຕະຫຼາດເຊົ້າເນາະ ຢູ່ທີ່ເມືອງແຫ່ງນີ້ເນາະວ່າໃນຊ່ວງໄລຍະນີ້ເນາະເພິ່ນຈະມີອາຫານການກິນພືດຜັກປະເພດໃດແດ່ມາວາງຂາຍຢູ່ຕະຫຼາດເມືອງຄູນນີ້.ນີ້ເນາະ ເຮົາຍ່າງມາແຖວໆທາງຫຼັງນີ້ນະ ມັນຈະມີຂາຍເປັນປະເພດອາຫານການກິນນະ ນີ້ນະ ດຽວຈະພາມາເບິ່ງນະ ອາຫານການກິນປະຈຳເມືອງຄູນນີ້ຈະມີຫຍັງແນ່ນະ ຕອນເຊົ້າໆນີ້ນະ ເຂົາຈະມີຂາຍ ຕົວນີ້ຈະເປັນອາຫານສຸກ ນີ້ก็จะมีปิ้งนะนี่น่าจะเป็นปิ้งไก่ มีปิ้งไก่มีนะตัวนี้จะเป็นซาหมูเนาะ ซาหมูมีหลายๆอย่างนะจะมีซั่วไก่มีหยังซุปผัก เดี๋ยวจะพาย่างเลาะเบิ้งนะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำว่านเนาะนี่เป็นข้าวปาด นะอันนี้เป็นมีไส้กรอกตัวนี้น่าจะเป็นไส้กรอกหมูนะ นี่จะมีจีนซีนจีนป่าปิ้งป่า นะมันก็จะมีแตงกินอยู่นี่เนาะนึ่งข้าวสดๆร้อนๆอยู่นี่เลยนะ นี่นะจะเป็นประเภทอาหารสุก จะมีจีนไส้กรอกหลายๆอย่างนะฮะเนาะอันนี้จะเป็นเป็ดนะนี่นะ ข้าเป็ดนะเป็ดมันจะเป็นเป็ดลาด จะมีปิ้งนะ อยู่นี่ก็จะมีประเภทหมกนะนี่นะ หลายๆอย่างเลย จะมีซุปผักนะ เนี่ยมีซุปผักแซ่บๆมีแกงมีออล่าม สายดีเลยเลาะเบิ่งกันเด้อนะนอกจากนั้นเนาะมันจะมีค่ายเครื่องเนาะเป็นเพจประเภทเส้นเนาะมีเส้นเฟอร์อันนี้มันจะเป็นข้าวนมเนาะอันนี้ข้าวปาด
ว่าเนี่ย
ขนมปาดนะมันจะใช้ให้เป็นซี่งามๆนะ
ปาดใบเตยนึ่ง
ขนมปาดจะมีข้าวต้มแน่นี่นะข้าวต้มนะอันนี้มันย่างเนี่ย
อันนี้ขนมเจ้าเหรอ
ขนมเจ้าเนาะโอ้
ขนมแป้งข้าวต้มแป้งนะ
ทางเหนือมันจะมีขนมเจ้า
เลี้ยงเขาเจ้าของข้าวต้มแป้ง
อันนี้มะข้อป่ะเนี่ย
แม่น
นะอันนี้มะข้อประจำเมืองคูนนั่นนี่
เชียงขวาง
เชียงขวางเมืองคูนค่าหนึ่งเขาได้
5,000อะไร
ค่าหนึ่ง5,000เนาะเนี่ยมะข้อนะจะเคยซื้ออยู่ที่เมืองแป๊กนะแต่ว่าที่มาลองชิมอยู่เมืองคูนมันนะว่า
กินก็แซ่บ
จะคือกันป่ะ <laughs> นะ5,000เนาะมันขายก็ได้หลายหน่วยเติบ
เอาถุงเดียววะ
ช่วงเดียว
ขอบใจ
เฮ้ยมันเปาะกินอยู่นี่
ฮะกินนี่
นะมะคอจะมีขนมหวานซึ่งว่าตอนเช้าๆซีเนาะซื้อมะข้อไปบายใช้ข้าวอันฮ้อนนี่ก็ถือว่าแซ่บสุดเลย
เออไม่ชอบแบบไม่ใช่หรอ
นะก็จะมีค่ายผักไงนะหลังจากนอกจากอาหารการกินแล้วนะจะมีค่ายผักอันนี้ผมจะค่ายบันกวนนี่นะบันกวนหรือว่าหย่อข้าวก็จะมีอยู่หลายๆบ่อนะหลายๆแขวงนะเพิ่นก็จะขายนี่นิยมกันมันจะเฮ็ดเป็นนี่นะเป็นอันเป็นอันนะบัวขายกับหนึ่งเท่าไหร่เนี่ย
กับหนึ่ง5,000
กับหนึ่ง5,000เนาะนะจะขายอยู่กับหนึ่ง5,000นะก็สามารถสั่งได้นะจะเอา10ก็ได้นะแล้วแต่นะนี่ตัวนี้ปกติก็ขายอยู่กับหนึ่ง5,000ก็จะมีจืดข้าวนมมีนะมีผักมีอย่างนะอันนี้จะเป็นประเภทผักนะมีหลายๆอย่างด้วยบายดีนะ โดย ย่างเลาะเบิ่งกันเด้อ
จะใช่แต่แน่
นี่นะจะมีผักมีหยัง
เจ้า
อันนี้จะเป็นดอกปีดนะเนี่ยนะ
ดอกลีด เจ้า
ดอกปีดนะ
เจ้า
เพิ่นเฮ็ดจังได้กินเนี่ยแกงเหรอ
ไอ้แกงลูก
โอ้อันนี้เฮ็ดแกงเนาะดอกปีด
เจ้าแกงใส่สิ้นหมูสิ้นกัวสิ้นควาย
อ๋อแกงใส่ซีนเนาะ
เจ้า
โดยเอา ขอบใจเด้อ
เจ้า
นี่นะ จะมีหลายๆอย่างนะผัก ก็จะมีนอนะช่วงนี้ทุกๆตลาด อยู่ทางภาคเหนือจะมีนอ นะอันนี้ก็จะเป็นส้มผักนะ
กินเหล้าเนี่ยใจตะมาเนอะชื่นเป็นใจจะบอก
ส้มผักสดๆเลยเนาะตอน
แต่ว่าบอกว่า
เลยเราเบิ่งกันเด้อ
ฮะ
นะ
ลาแม่
นี่นะก็จะมีส้มป่าอะไรนั่นนะ
เอา
นะอันนี้เป็นส้มป่า
มีหมางาแล้วซื้อน้ำอ้อยตอนปลา
อืม นี่จะเป็นมะกล้วยนะมีมะกล้วยมะกล้วยน้ำมะกล้วยยาว แล้วก็จะมี บางท่านเนาะเพิ่นน่าจะบ่มาขายเทื่อเนาะนี่นะ ยังมีบ่อนว่างอยู่ นะซึ่งว่าอยู่ จุดนี้นะก็จะเป็นบ่อนที่ว่าเพิ่นขายเป็น ประเภทอาหารการกินจะเป็นพืชผัก นะ เดี๋ยวจะย่างเลาะๆเบิ่ง นะแถวๆนี้ เพิ่นก็จะมีแบ่งเขตออก เป็นบ่อนที่ว่าขายอาหารการกิน แล้วก็จะขายเสื้อผ้า นะ ซึ่งว่าอยู่จุดนี้นะมันจะขายเป็น เป็ดเป็นไก่เนาะนี่นะ นี่นะมันจะขายเป็ดไก่อยู่นี่สดๆเลย นี่นะ สามารถมา เลือกซื้อได้เนาะเป็ดไก่ เนี่ยเป็ดไก่ยังเป็นๆอยู่ สามารถซื้อไปกินก็ได้ซื้อไปเลี้ยงก็ได้เนี่ย นี่นะเป็นเป็ดเป็นไก่มันจะขายอยู่อีกจุดหนึ่ง มันจะมีค่ายป่านะนี่เนาะ นี่แม่ ปลากระซังนะเขาจะขายอยู่นี่ ปลากระซังปลานิล จะเป็นปลานิลนะ นี่เราโตเป็นๆเลยนะมันมาขายอยู่นี่ สามารถมาเลือกซื้อได้ นะ โลนึงถ้าได้มันขายอยู่ที่ป่า โล20,000เนาะโอ้ อยู่ที่เมืองคูนอ่ะนี่มันขาย ปลานิลอยู่โลนึง20,000นี่เนาะหลายๆเลย แล้วก็จะมี หลายๆเมืองนะหลายๆแขวงก็ จะต่างกันเนาะราคา นะ บางบ่อนก็สาวปลาย ประมาณสาวปลายพันต่อกิโล แต่ว่าอยู่เมืองนี่มันขายอยู่20,000นะซึ่งว่าอยู่นี่ก็น่าจะเป็นตลาดคือกันเนาะนี่ แต่ว่าบ่เห็นเพิ่นมาขายหยัง เพิ่นน่าจะมาขายตอนแลงนะอาจจะเป็น ตลาดแลง นะอยู่นี่คิดว่านะ เดี๋ยวจะพาย่าง นะเลาะลงไปนี่ นะแถวๆบริเวณตลาดนี่ นี่อยู่ แถวนี้ว่าจะขายเป็นเสื้อผ้า นะ ซึ่งว่าตัวนี้น่าจะเป็นตึกตลาดเนาะมันจะขายเครื่องเป็นเสื้อผ้าอย่างหลายๆนะอยู่ทางในนี่ซึ่งว่าตอนเช้าๆจังซี่เพิ่นก็มาเปิดบางร้านนะแต่ว่าส่วนหลายเพิ่นก็จะเปิดสวยหน่อยหนึงนะประมาณ9โมง10โมงประมาณนี้นะซึ่งว่าช่วงนี้ก็อากาศก็จะเย็นๆนะตอนเช้านี่ก็ประมาณ15 11องศาแล้วก็ยังมีหมอกปกคลุมอยู่นะในช่วงท้ายๆเดือน2นะในช่วงนี้นะเฮาย่างออกมานี่เนาะตัวนี้จะเป็นเส้นทางจุดใจกลางเมืองนี่เดี๋ยวจะพาย่างสมไปก็จะมีห้างค้ามีธนาคารมีอย่างนะที่ว่าเพิ่นจะตั้งอยู่จุดใจกลางนี่เลยซึ่งว่าอยู่แถวนี้นะจะเป็นบริเวณบ้านซี่ผมนะซึ่งว่าบ้านซี่ผมนี่ก็จะตั้งอยู่ใจกลางเมืองนะจะเป็นเทศบาลเมืองซึ่งว่าอยู่นี่มันจะมีค่ายเป็นประเภทหมากไม้ค่ายหมากไม้มีหลายๆอย่างอย่างนี้เนาะ
ช่วยบ่
โดยมีหมากแอปเปิลมีอย่างนะหมากเกียงตอนนั้นนี่ก็จะเป็นห้างค้านะจะมีห้างขายเครื่องนะ ກໍຖືວ່າໃຫຍ່ພໍສົມຄວນເນາະເມືອງຄູນນີ້ກໍຖືວ່າມີຄວາມຈະເລີນເນາະມີຮ້ານຄ້າມີຢ່າງຫຼາຍໆຢ່າງນະກໍຈະມີທະນາຄານເນາະການຄ້ານະແລ້ວຕົວນີ້ກໍຈະເປັນທະນາຄານພັດທະນາລາວກໍຖືວ່າມີທະນາຄານໃຫຍ່ໆນະເພິ່ນມາຕັ້ງຢູ່ຈຸດໃຈກາງເມືອງ ซึ่งว่าอยู่นี่เพิ่นก็จะขายเป็นประเภทมากไม้นะตัวนี้จะเป็นมันนี่นะมันแก้วมันเผาเนาะหัวบางใหญ่นี่เออนะเพิ่นขายยังได้โลนึงเท่าได้
5,000
โล5,000บ่นี่นะมันแก้วเนาะบางใหญ่เนาะโลนึง5,000ก็จะมีมากไม้เนาะหลายๆอย่างซึ่งว่าเพิ่นจะวางขายอยู่ถึงรถเลยจะมีบางเกียงบางอย่างหลายๆนะซึ่งว่าอยู่แถวจุดนี้นะก็จะมีห้องล่าห้องการนะห้องล่าห้องการภาครัฐนะ ซึ่งว่านี่ก็จะเป็นบรรยากาศเนาะตอนเช้าๆที่พาไปเลาะตลาดในประจำเมืองคูนแขวงเชียงขวางนะแล้วก็ย่างเลาะเทศบาลใจกลางเมืองแล้วก็Pailinsaiก็จะขอลาคลิปนี้ไว้เพียงแต่เท่านี้เนาะแล้วเจอกันคลิปต่อไปสบายดี.